เทคนิคบางอันที่เราเสนอ นะคะสำหรับปลายทางก็ใช้ได้เช่นเดียวกันใช้กับหลายๆวิชาได้เช่นเดียวกันเทคนิคในการทำโจทย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของโจทย์ปัญหา ใครมีเทคนิคดีๆบ้าง เดิมที เวลานักเรียนจะแก้ปัญหาโจทย์ต่างๆโดยเฉพาะทางคณิตศาสตร์ มันจะมีโจทย์วิเคราะห์ใช่ไหมคะ ฟิสิกส์จะคล้ายๆตรงนั้น คือไม่ใช่โจทย์ที่1บวก1แล้วเท่ากับวงเล็บให้นักเรียนนี่ไม่ใช่นะก็จะมีว่ามีนายก เอาผลไม้มาขาย1กระสอบนี่นะคะนายขอเอา2กระสอบมาแลกแล้วมามันต้องวิเคราะห์แบบนี้ นะคะเราจะเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะเราจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างเทคนิคเบื้องต้น เขาบอกว่า เขียนไดอะแกรม เขียนรูปหรือกราฟนะคะที่เหมาะสมตามความจำเป็นหมายความว่า โจทย์ให้ข้อมูลที่จะมาเขียนเป็นรูปได้ฟิสิกส์นี้จะใช้ การเขียนรูปเป็นส่วนใหญ่แต่ไม่ได้หมายความว่าพอทำข้อสอบนักเรียนต้องวาดรูปนะ ยิงปืนใหญ่ โดยทำมุมเอียงกับพื้นระนาบ60 องศาทุกคนวาดรูปปืนใหญ่เอียง คือเทคนิคที่บอกว่ารูปเนี่ยคือรูปตามความเข้าใจของเราเขียนในกระดาษทด นะก็เขียนแค่ลูกศรชี้ไปนี่คือปลายของปืนใหญ่นะคะแล้วก็เขียนมุมกันมุมระนาบแค่นี้ก็จะได้รูปโดยเข้าใจนะคะ การเขียนรูปทำให้เราสามารถแทนปริมาณต่างๆลงไปได้ แล้วก็รู้ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างไดอะแกรมก็คือทั้งหมดข้อมูลที่โจทย์ให้มา บางทีโจทย์ให้มาในรูปแบบของกราฟก็คือข้อมูลเป็นที่อ่านนี่แหละแต่เขียนเป็นกราฟได้ก็เขียนเป็นกราฟเราจะอ่านกราฟบางคนถนัดอ่านกราฟใครอ่านกราฟไม่เป็นบ้าง เป็นหมดนะไม่ตอบถือว่าเข้าใจทุกคน อ่านกราฟเนี่ยจะมีแนวตั้งและแนวนอนนะคะทีนี้ในบางครั้งเราจะเจอกราฟ3มิติใช่ไหมปกติเจอแต่แกน x แกน y ใช่ไหมคะก็จะมีแกนเพิ่มมาก็มีเช่น x y z นะคะวงดนตรี x y z อาจจะมีบ้างนะในระดับที่สูงขึ้นเราก็จะเจออ่านกราฟและเอามาแทนค่าในโจทย์ก็ได้นะคะ ต่อไป เสร็จแล้วดูโจทย์ว่ากำหนดอะไรให้บ้าง นะคะ มีปัญหาอะไรที่เขาถามอ่านโจทย์เสร็จแล้วใครยังไม่รู้คำถามทำได้ไหม มีคุณบอกทำได้ด้วย ก็คุณยังไม่รู้เลยว่าโจทย์ถามอะไรคุณจะทำอะไรอะใช่ไหม เอาผ้าใส่กระมังแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่รู้จะรีดหรือว่าจะซักดีอย่างเงี้ยนะต้องอ่านโจทย์แล้วดูว่าเขาถามอะไรเสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องการหา ได้จากอะไร ถ้าเป็นฟิสิกส์โจทย์ส่วนใหญ่ก็หาได้จากสูตรไหนนะง่ายๆใช่ไหมคะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บางคนถนัดสูตร ท่องสูตร แทนค่าไม่เป็น คือไม่รู้ว่าสูตรอันนี้ไปใช้อะไร มีเยอะนะคนที่เรียนแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาไปผนวกกับเพื่อน ใช้เป็นแต่จำสูตรไม่ได้ ใช่ไหมคะผนวกได้แต่ห้ามทำร่วมกันตอนสอบ เข้าใจไหมคือตอนเรียนเนี่ยคุณผนวกกันได้คุณรวมกันได้เลยแต่ตอนสอบทำได้ไหมไม่ได้นะคะคือต้องดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเสร็จแล้วเราหาจากอะไรเช่น หาจากซิกมา F เท่ากับ ma นะหาจาก v เท่ากับ u บวก ag อย่างเงี้ยนะ at อย่างเงี้ยนะคะหรือหาจาก s เท่ากับ ut บวก1 2 at กำลัง2เนี่ย มาเลยบางคนท่องสูตรมาถึงปุ๊บเขียนเลยครูขาขอกระดาษทด1ใบ แล้วพอตอนสอบเสร็จส่ง มีแต่กระดาษทดที่เขียนสูตรส่งครูเท่านั้น เพราะไม่รู้ว่าเอาไปใช้ยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฝึกกันเรื่อยๆใช้สมการโดยใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นเรียนฟิสิกส์ก็ต้องมีความรู้ทางคณิตศาสตร์บ้างนะคะเดี๋ยวเบื้องต้นในชั่วโมงหน้าเราจะมาทดสอบพื้นฐานทางคณิตศาสตร์เล็กๆกันนะคะ มีใครที่ถอด square root ไม่เป็นมีไหมคะ คุณไม่เอามากคุณเอาแค่รากที่สอง ไม่มีนะ มีใครยกกำลังสองไม่เป็นบ้าง เป็นแต่ไม่ค่อยถนัดนะใช่ไหมต้องคูณเอาใช่ไหมคะก็ได้นะก็ได้ไม่เป็นไรช้าหน่อยไม่เป็นไรขอให้ได้คิดนะคะ มีใครที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติเลย ไซน์ cos tan มีไหมคะได้เรียนไหม เรียนบ้างแล้วใช่ไหมคะ เช่นไซน์30เท่ากับเท่าไหร่ cos 30ไซน์30องศา ไซน์45องศาไซน์60องศา cos 30องศา cos 45องศามีไหมคะ ผ่านมาบ้างแล้วใช่ไหมยังจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทวนใหม่ได้ไหม ได้มีไม่กี่คนหรอกที่จำได้นักเรียนต้องเข้าใจอย่างเงี้ย <laughs> คิดเข้าข้างตัวเองแต่ตอนที่จะสอบแข่งกับเพื่อนนี่อย่าคิดอย่างนี้นะเพราะเดี๋ยวเราจะไม่ตั้งใจทำข้อสอบนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากที่เราใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์นะคะ เราก็จะหาคำตอบพอได้คำตอบปุ๊บก็ตรวจสอบคำตอบด้วยว่าเป็นไปได้หรือไม่นะคะ ก็มีการตรวจสอบทั้งเครื่องหมายบวกและลบโดยเฉพาะทางฟิสิกส์เนี่ยเราจะมีในเรื่องของเครื่องหมายที่มีความสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องของปริมาณเวกเตอร์ มีคำหนึ่งละทีนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนในชั่วโมงที่2ว่าเวกเตอร์คืออะไร เครื่องหมายบวกเราหมายถึงทิศทิศหนึ่ง เครื่องหมายลบคือทิศตรงข้ามกับบวก เพราะฉะนั้นถ้าคุณเดินไปทางทิศตะวันออกเป็นบวก นะคะ เมื่อคุณเดินย้อนกลับมาทางทิศตะวันตกก็ต้องเป็นลบงั้นเครื่องหมายในทางฟิสิกส์เนี่ยจะมีความหมายโดยทั้งสิ้น เราเอาลูกบอลเนี่ยกระเด้งใส่ผนัง นะคะนักเรียนขว้างลูกบอลใส่ผนังมันจะมีการกระเด้งกลับ ไอตอนที่มันเคลื่อนที่ไปมันมีความเร็วใช่ไหมคะความเร็วตอนพุ่งเข้าหาผนังมีทิศหนึ่งก็เป็นเครื่องหมายบวกบวกก็ได้ลบก็ได้เรากำหนดขึ้นมาแต่พอมันกระเด้งออกมาทิศมันตรงข้ามก็เป็นเครื่องหมายตรงข้ามถ้าให้เราพุ่งเข้าผนังเป็นบวกพุ่งออกก็ต้องเป็นลบพอเรามาคำนวณปุ๊บเลขก็จะเปลี่ยน ไหมคะถ้าใครไม่เข้าใจเครื่องหมาย เครื่องหมายผิดตัวเลขก็ผิดด้วยไหม20ตอนพุ่งเข้าชนความเร็ว20เมตรต่อวินาทีก็เด้งออกมาก็เป็น20เมตรต่อวินาที คนไม่เข้าใจเครื่องหมายก็มารวมเป็น40เมตรต่อวินาที ถูกไหมแต่คนเข้าใจเครื่องหมายก็หักล้างกันได้อันนี้เป็นตัวอย่างในเรื่องของการคำนวณที่เกี่ยวข้องกับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ไม่ค่อยมีตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่มีในเรื่องของการแทนเครื่องหมายอันนี้ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นอย่างง่ายๆในเรื่องของการทำโจทย์ทางฟิสิกส์ไปประยุกต์ใช้กับ วิชาอื่นได้ไหมคะ คิดว่าได้ไหม ได้นะทีนี้ยังมีข้อตกลงนิดนึงในเรื่องของการเรียนวิชาของเรานะคะซึ่งเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ ชั่วโมงที่2นี้เป็นต้นไปคือเรื่องของการสะสมคุณสมบัติที่สำคัญของ นักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะคะเราจะไปที่